ว่าน เข้าไปเข้าไปนั่นน่ะ
ไม่มีแล้ว
มีมันอยู่ใต้ใบไม้ มันอยู่ใต้ใบไม้
เน่า
ต้นนู่นอ่ะเต็มเลยต้นข้างในอ่ะ
เข้าไปลูก เข้าตามตามน้องพิงค์ไปลูก
อืม
นู่นน่ะต้นข้างในเต็มเลยอ่ะเป็นนู่นเลย
แม่มีทางนี้ทางเดียวเหรอ
แม่เห็นน้องพิงค์ไปทางนั้นน่ะลูก
มันมีมดอ่ะ
มดอะไรลูก มดก็หลบมันสิลูก
มันเกาะอยู่ตรงนี้แม่
หนูก็หลบมันสิลูก น้องพิงค์เข้าไปยังไงล่ะ
ไม่ใช่ มันเกาะอยู่ตรงลูกเนี่ย